นี่ร้านอาหารที่เรากินกันวันนี้ต้มยำกุ้งอร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ไหมล่ะ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธอไม่เสียใจแน่นอน ไอริน นี่เธอสอบได้ใบขับขี่มาตั้ง3 ปีแล้วนะ ทำไมเวลาถอยรถยังประหม่าอยู่อะ
นี่เธอไม่รู้หรอว่าตลอด3 ปีมานี่ทุกๆ2 ถึง 3 เดือนอะฉันถอยรถชนตลอดเลย น่าโมโหจริงๆเลยต้องเสียเวลาไปทำสีตลอด ฉันนี่ก็เลยกลัวไปเลยอะ
ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันมานาน ฉันมีของขวัญให้เธอด้วย พรุ่งนี้เธอมาที่นี่สิ แบบนะ ฉันส่งโลให้เธอละ ส่งให้ละ
เออ นี่เธอพาฉันทำอะไรที่นี่อ่ะ
ที่นี่เป็นร้านอะไหล่รถยนต์ของพี่ชายฉันเอง ของขวัญของเธออะอยู่ด้านในนี้ละ ไปกันสิ ลูกพี่ชายฉันอยู่ไหน เอ๊ะไปทางนี้ พี่ก๊อตคะ
อ้าวฟิล์มไม่เจอกันนาน ทำไมมาหาพี่ได้ล่ะเนี่ย
ก็หนูอยากเจอพี่นี่คะ เย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
มาแปลก แต่ก็ไปสินานๆน้องสาวจะเลี้ยงข้าวสักที
ว่าแต่ของที่หนูให้พี่เตรียมไว้อะพี่ได้เตรียมไว้หรือยัง
อ๋อ เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ครั้งก่อนเธอก็ซื้อกล้องตัวนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมาซื้ออีกอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้จะซื้อให้ไอรินต่างหาก เพื่อนคนนี้ของหนูอะเวลาถอยรถประหม่ามากเลยค่ะ หนูกังวลไปด้วยเลย
เห็นไหม
ฟีเจอร์การทำงานที่ช่วยในเรื่องการจอดรถระหว่างขั้นตอนการถอยหลัง คนขับเพียงแค่ระวังสิ่งกีดขวางโดยรอบ ผ่านภาพของคอนโซลกลาง ทำให้มีประสิทธิภาพความปลอดภัยในการถอยหลังมากยิ่งขึ้น เมื่อมีสิ่งกีดขวาง เซ็นเซอร์จะแจ้งเตือนเพื่อให้เกิดความระมัดระวังมากขึ้น นอกจากนี้เราสามารถเลือกมุมกล้องดูได้ด้วยนะ
นี่วันนี้ขอบใจเธอมากจริงๆนะถ้าได้เจ้าตัวนี้มาแล้วเนี่ยเวลาฉันถอยรถก็คงจะถอยชนน้อยลง
Of course จ้าถ้าใช้ดีไงก็บอกด้วยนะ แล้วก็ครั้งหน้าอย่าลืมเลี้ยงต้มยำกุ้งฉันด้วยล่ะ
ไปแล้วนะ